เทียนหอม เทียนหอม ว่าไงจีโน่ ไปโรงเรียนกัน
ยายแพรใกล้ถึงเวลาเข้าแถวแล้ว
โทษทีจ้าเมื่อคืนเรานอนดึกไปหน่อย พอดีว่าเราเตรียมประชาสัมพันธ์ให้ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอยู่จ้า
แพรวาเพื่อนรักคนนั้นใครกันอ่ะ น่ารักอ่ะ
มากเลยค่ะเพื่อนค่ะ นี่จัสตินทีมข่าวภาคสนามจ้า
สวัสดีครับพี่แพรวาพี่
เปาเปาค่ะ เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพักฟังพินแป๊บเดียว ตินสกูปข่าวชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปถึงไหนแล้วจ๊ะ
วันนี้เขาจะมีการประชุมกันตอนเที่ยงครับ ผมเข้าร่วมประชุมด้วยครับ
โอเคค่ะ ไปไปเข้าแถวกัน
อ้าวเตียนหลงมีอะไรช่วยไหมครับ จะใช้อินเทอร์เน็ตหาข้อมูลให้ชมรมหน่อยค่ะ จะจัดกิจกรรมของชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ เหนื่อยหน่อยนะเป็นอาจารย์ชมรมแต่ถ้าเป็นเตียนหลงเขาเชื่อว่าจำได้อยู่แล้วมีอะไรช่วยก็บอกได้นะ ขอบใจมากพุทธไม่เป็นไรครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่รายการบ้านชะอวด Report Special เรามาไลฟ์สดกิจกรรมดีๆกับการนำวัสดุต่างๆ มารีไซเคิลเพื่อนำกลับไปตกแต่งและจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนค่ะท่านผู้ชม แต่ก่อนอื่นเรามาสัมภาษณ์แกนนำหลักกันก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะเปาเปา
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ก่อนอื่นต้องสอบถามก่อนเลยนะคะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงคะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้
ก็สืบเนื่องมาจากธนาคารขยะของโรงเรียนเรานี่เลยค่ะ ปกติเราจะรับขยะทุกประเภทเพื่อแยกแต่มีขยะบางอย่าง ที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ในรูปแบบใหม่สวยงามค่ะ เราสามารถไปค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต เช่นทางเว็บไซต์ YouTube ดูวิธีการทำค่ะ
ยอดเยี่ยมมากค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กับคุณครูเอ็มออนพุทธขาว คุณครูใจดีเป็นที่ปรึกษากับกิจกรรมดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
คุณครูคะต้องขออนุญาตสอบถามก่อนเลยนะคะ ว่าส่วนใหญ่คุณครูใช้เวลาช่วงไหนในการทำกิจกรรมคะ
ก็จะเป็นช่วงของเวลาเรียนก็เวลาของเรียนเริ่มทุกวันค่ะก็เป็นช่วงเวลาของบ่าย2 โมงครึ่งของทุกวันค่ะ
และสิ่งที่นักเรียนจะได้จากกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็จะให้นักเรียนนะคะได้ตระหนักและเห็นถึงคุณค่าในสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ค่ะ ที่สังคมเขาเห็นว่าไร้ค่านะคะคุณครูก็เห็นว่ากระดาษที่นำที่เหลือใช้แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ โดยการที่ให้นักเรียนนะคะน้องๆได้นำมาฝึกทำเป็น โมบายนะคะ เพื่อประดับตกแต่งห้องเพื่อความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีอีกนะคะก็คือคุณครูเห็นได้ว่าโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีไม้เสียบลูกชิ้นใช่ไหมคะเยอะแยะมากมายคุณครูก็จะให้น้องๆเนี่ยค่ะไปเก็บมา แล้วก็นำมาประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนการสอน
ต้องขอขอบคุณคุณครูเอ็มออน และปอปอมากๆเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกับรายการบ้านชะอวด Report Special ได้ใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บาย
ขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะ ที่ช่วยกันทำกิจกรรมดีๆ แบบนี้ ล่าสุดของปอปอได้รับคำชมมาก ๆ เลย
ต้องขอบคุณทุกคนเช่นกัน และก็ทีมข่าวบ้านชะอวดรีพอร์ตด้วยนะ
เทียนหอมโครงการใหญ่ของเราปีนี้ทำอะไรกันดีที่ประชุมว่ายังไงครับ
กำลังหาข้อมูลอยู่เนี่ย เพื่อนมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ปีที่แล้วชมรมร่วมกัน Big Cleaning โรงเรียน แล้วปีนี้น่าจะมีอะไรยิ่งใหญ่กว่าปีนั้นคือแบบเติบโตขึ้น
คิดออกแล้ว
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่รายการบ้านชะอวดรีพอร์ต รายการข่าวสารการศึกษาของสถาบันอันทรงคุณค่าทางวิชาการโรงเรียนบ้านชะอวดค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมได้จัดกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมค่ะ สมาชิกในชมรมและนักเรียนจิตอาสาทุกคน มีความตั้งใจกันปฏิบัติกิจกรรมอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ตอนนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรายงานจากคุณจัสติน สดจากพื้นที่อำเภอชะอวด คุณจัสตินคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พื้นที่บริเวณอำเภอชะอวด และขณะนี้มีนักเรียนชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นแกนนำหลักครับ และได้มีการรวมตัวกันตั้งแต่เช้าพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือครบมือครับ โดยพื้นที่อำเภอชะอวดนะครับ เป็นพื้นที่ลุ่มโดยเฉพาะที่มีน้ำขังง่าย เนื่องจากเป็นคูน้ำมีขยะสะสมอยู่ครับ
ทางชมรมได้แรงบันดาลใจมาจากข่าวในพระราชสำนักค่ะ ที่มีประชาชนและมหาดเล็ก ร่วมกันรักษาพระองค์ ร่วมใจกันทำความดีขุดลอกคลองเพื่อถวายแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลค่ะ ในข่าวพระองค์ทรงรับสั่งว่า ความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายนี้จะเห็นผลได้เร็ว โดยจะต้องสร้างจิตอาสาค่ะ
มากค่ะ เพื่อเป็นกิจกรรมเพื่อชุมชนของเรา และสังคม น่ารักมากค่ะ
เมื่อเห็นแล้วก็รู้สึกชื่นชมมากเลยนะคะ เพราะว่า รู้เลยว่าเด็กพวกนี้มีความเสียสละ รักสิ่งแวดล้อม รักชุมชน และที่สำคัญเนี่ยเขามีความสามัคคีกัน ถือว่าเก่งมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณจัสตินผู้สื่อข่าวภาคสนามของเรา และนี่คือทั้งหมดในรายการบ้านชะอวดรีพอร์ตประจำวันนี้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ